รูปหัวใจเนี่ย
กูจะเริ่มได้ยังไงฮะกูถามจริง
ของแฮ
ก็ครบแล้วนี่ครบแล้วครบแล้วเพื่อนครบละครบละ
เออ
เอาไป
ปอหมูเรื่องอ่ะแล้วใครออก
อ่ะอ่ะเดี๋ยวกูกระโดดก้าวกระกระเท่า
อะไร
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 อะไรวะ
อะไร
เอ้า
ทำไมอ่ะ
เอารูดรูด
มันนานเกินมันนานเกิน
ไอ้เฮียเราก็ต้องมานั่ง setting ใหม่พ่อมึง
โอ้ยเฮ้ย
ก็ในเนี้ยมีเก้าคน
เออไอเนี่ยไอเขียวๆเนี่ยใครเนี่ย อยู่ดีๆก็มีผู้คนปริศนาโผล่มาเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้โดดอีกรอบอะ
เออกูกำลังเข้ากูกำลังเข้า
ใช่ป่าว
แล้วครบแล้ว
ไอ้ยัง
อ๋
อนึกว่าจะกินครอบเฮียจริง
มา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 โอเค
โอเคมาหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยก็
ปิดไมค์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 
เขาต้องปิด ปิดไมค์เนาะ
ไม่ปิดเว้ย
ฟังปากผมไม่ดีนะครับ คุย
โอ้อะไรวะเนี่ยวิเชนริงเรคคอร์ด อ๋อ โอ้นี่มัน แมปคือแบบ กว้างขวางมาก โอเค ไฟมันล็อก โอ้อะไรเนี่ย โอเค
เฮ้ย
ไปแล้วสอง ไปแล้วสอง
เฮ้ยสามเลยฮะ
ไปแดนแล้วกู
ไอ้ ไอ้โดมไง
ไอ้คนตายมึงอย่าพูดไอ้สัส
คนตายไม่มีสมพูดนะครับคนตายไม่มีสมพูดนะครับ
อยู่ครับไอ้แบงค์อ่ะแล้วก็ไอ้น้ำเงินเนี่ยถ้าไปน้ำเงินนี่
เออกูอยู่กับไอ้แดนอ่ะกูอยู่กับไอ้แดน
แก้ไฟเซ็ต
ใครคือไอ้น้ำเงิน
กูเนี่ย
ใครเคยนะมึง
อ๋อไอ้บอลนะ
ไอ้ออม
ถ้างั้นเราหาคนบริสุทธิ์
เออ หาตัวสีเหลืองที่มีไอ้จุ๊บแดงๆน่ะและหาเจออยู่สามคนเลย
คือห้าไอ้บอลไอ้
ไอ้อยู่กันสามคน
แต่ห้ามาในแบงค์เลยนะวะ
ต้องหากัน
คือก่อนหน้าเนี่ยกูกูผ่านแมนยูไปรอบนึงแล้วกูก็มาเจอกับไอ้แดนอ่ะ
เออ
ใช่
อยู่ใกล้แบงค์อ่ะแล้วหาแยกทางกันเพราะไฟมันดับอ่ะห้องใครอยู่เดียวห้อง
อืม
ฮะฮะ
ฮะ
พ่อหาไปแก้ไฟมา
อืมเออไม่ได้อยู่เดียวอยู่กันสามคนน่ะ ที่เดินอยู่ในห้อง
โถงกะ
แม่นห้องโถง อยู่กันสามคน
แล้วฮะแล้วฮะ
ที่น่าสงสัยสุดอ่ะมัน มันอยู่คนเดียวอ่ะ
เอ้า
ต้องหาไปก่อน
กับพี่แถม
อ้าวเหลืออีก
เอ้ยมัน
ยี่สิบวิ
ถ้ามันถ้ามันได้ก่อนมันต้องโหวตถ้ามัน
skip แล้ว skip โหวตแล้วกัน
กู skip ก่อนละ
เอาเลยหาใหม่หวยตีไปก่อนเลยอะ
เย้
โอ้โหไอ้เหี้ย
แกล้งแกล้งผู้หญิงว่ะ
มันจะเป็นกูเตอร์
เย้
อาจจะเลิกคิงกลับ
เอา เอาความแค้นมาลงกับผู้หญิงว่ะ
เออ
เออแย่ว่ะแย่ว่ะแย่ว่ะ
พี่แดน
โอ้โห
เออไอ้แบงค์อะไรต้องเป็นไอ้แบงค์
แล้วใครบอกได้แบงค์มาเนี่ย
ไม่ไม่
พี่แบงค์ฝากไว้
แม่งด่านเฮียนี่แม่งซับซ้อนปอเลยเฮีย
ใครตาย
ไปอีกหนึ่ง
ล่าสุดใช่ไหมมันมีมันมีแจ้งเตือนมันมีแจ้งเตือนอ่ะแต่พี่อ่ะไปกดไปไปไปกดอีกฝั่งหนึ่งอ่ะพี่กดเสร็จปุ๊บพี่ก็ขึ้น
เจอเห็นแล้วนี่
ขึ้นอันนั้นไปเจออ่ะ
อ๋อหูแล้วว่าไข
ฮาลงไปแก้อะไรอย่างสักอย่างหนึ่งอ่ะข้างล่าง
สีฟ้านี่ใครวะ
ล่าสุดน่ะกูอยู่ห้องห้องบังคับอ่ะแล้วก็เจอแมนยู
สีฟ้านี่ไผ่อ่ะ
กูกับไอ้บอลน่ะกูเจอกับไอ้บอลอยู่กับไอ้บอล
เออ
คนชื่ออะไรเนี่ยคือไข
ไอ้แบงค์มึงยืนยันตัวตนมา
ไม่ใช่
พี่แบงค์อะเป็น
มึงอะเป็นอีนุ
เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมแบงค์เขาเขามึงทำไมต้องเป็นมึงโดนตลอดเลยวะ
ก่อนนะกูไปช่วย
กับพี่แบงค์
เดี๋ยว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 ทีละคนทีละคน
อีกฝั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นทีละคน
ไอ้แท่งอะไรไม่รู้ลอยมาหาเว้ยหลังจากนั้นกูก็อยู่กับแดน
สีน้ำเงินคือไผ่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บอลคือบอล
ตอนแรกอยู่กับไอ้แบงค์แล้วหากับไปเจอที่แล้วหากับเห็นไอ้มันยูสีหัว
อืม
ห่างคิงซ่อมอ่ะเพราะฉะนั้นเราสี่คนว่าเป็นแน่นอน
อืมอืมอืม
ไอ้บอลมันน่าเป็นว่าฮาปามันต่อแรกก็ไง
ใช่ฮะ
นี่แน่นอน
ฮาก็ไปบอลอ่ะฮาเพราะฮาอยู่กับไอ้บอล
กูเจอศพ
จะฆ่าเอง report เองทำไมล่ะเขาเพิ่งตาย
แต่เธอ
อีนุแบงค์ชื่อฮากะ
รู้
สีขาว
รู้รู้เจอศพตรงไหน
สีแดง
โหวตอีนุแล้ว
ตรงหน้าห้องปืนพี่หน้าห้องปืน
เอ้ยอย่าโวยมั่วนะเว้ย
เจอทั้งสองรอบเลยเหรอเจอทั้งสองรอบเลยเหรอ
เชื่อกูดิ
ใช่ค่ะพี่จะไม่เชื่อหนูเลยเหรอ
พี่พี่ไม่พี่ไม่พี่เป็นคนกลางอยู่แล้วพี่แค่แบบเก็บเก็บข้อมูล
ศพแรกนะศพแรกศพแรกศพแรกกับพี่แบงค์อยู่กับสีแดงล่าสุดแล้วสีแดงอะตายตอนที่หนูไปหาศพพี่บอม
อ๋อ
สงสัยกูตอนนี้กูสงสัย
แสดงว่าแสดงว่า
แสดงว่า
ตอนแรกก่อนที่ก่อนที่ก่อนที่สีแดงจะตายคือแบงค์อยู่กับสีแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบภาพ
ไปได้เป็นแน่นอนเพราะ
สิบวิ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 
เอาแล้วโหวตใครวะ
กู skip บทก่อนก็ได้
โหวตก่อน
เราแพ้แล้วโอ้ยพี่พี่อย่างโง่ดิ
อ้าว
กู
อ้าวอ๋อ
ไฟอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮัลโหลครับ
หรอครับ ว่าไงครับ
โหล
คือแบบว่าเมื่อกี้คุยกันไม่พอค่ะตามเมื่อกี้คุยกันไม่พอ
อ๋อคือไม่เคลียร์ตามเมื่อกี้
อืม
ใช่
รู้แน่นอน
รู้
โอ้ยพี่
เดี๋ยวก่อน
ใจเย็นพี่
อย่าเพิ่งอ่ะว่ามาใครจะพูดอะไรก่อนว่ามา
กูไม่รู้กูบอกไอ้นู้เลย
นุพูดก่อนนะนุพูดก่อนเลยอะ
โอเคโอเค ก็คือตาที่แล้ว ตาแรกเลยไม่ใช่ตาที่แล้วตาแรก พี่แบงค์อะอยู่กับสีแดง
อ๋อ
คือตอนที่หนูไปหาศพพี่บอมมา ตรง cargo bar ข้างขวาสุด คือตอนนั้นน่ะสีแดงยังไม่ตาย
พี่ไม่รู้
พี่แบงค์ถ้า
พี่ไม่
ไม่รู้
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้เข้าห้องนั้นเลย สีแดงพี่เดินแค่เดินสวนเท่านั้น
ไม่ ไม่ พี่อยู่ห้องนั้น
ได้เดินสวนแล้วเดินเดินเดินสวนแล้วหัวขาดหรือเปล่า
ไม่ไม่อะไม่ไม่ไม่คือเขาอยู่ด้วยกันสักพักนึงแล้วหนูมาดูชีพจรแล้วเห็นพี่บอมตาย แล้วพอมารีศพพี่บอมเพิ่งเห็นว่าสีแดงตายด้วยก็เลยแบบเอ้า สีแดงอยู่กับพี่แบงค์
กูว่านุกูตอนนี้กูกูว่านุไม่เป็นละกูกูสงสัยจัง
มึงเหนื่อยแบงค์
เพราะว่านุกูกูตามนุกูตามนุอ่ะ แล้วกูเดินสวนนุ
มึงตามเขามึงจะฆ่าเขาเปล่าเขาปวดมึงอ่ะ
แบงค์พูดอะไรแล้วที่มึงอยู่กับกูอะมึงแทบไม่
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ากูอยู่กับมึงกูไม่ได้ฆ่าใครตอนเนี้ย
เออคือไอ้แบงค์อะมันได้ฆ่า
กูสงสัยสามคนแล้วตอนเนี้ยก็คืออิตี้แล้วก็ แล้วก็สีเหลืองอ่ะ
ไปดาวน์โหลดมา
อีกแปดปี
มาอยู่ห้องดาวน์โหลดคนเดียว
รอบสองอ่ะอีตี้มันเกิดข้างทางไงแบบว่า
ไอ้อย่างของคิงคิง
ถ้าว่าไอ้
เอออย่างของ
ไอ้ก็คนออก
ตอนนี้ตอนนี้ใครเป็นใครเนี่ยตอนนี้ใครเป็นใครเนี่ย
เออเหลืออีกเนี่ย
ไอเคคือฮาเอง
จะหมดเวลาแล้วเนี่ย
แล้วบอล
ก็ตา
บอลบอลอยู่
ที่แล้วอ่ะ
ไหนบ้างอ่ะ
รอบแรก รอบแรก รอบแรกตอนที่ไอ้โดมตายอ่ะอยู่กับไอ้แดนด้านรอบล่าสุดอ่ะอยู่กับแมนยู
เออ
ใช่ด้วยกันสี่
กูโหวตก่อนละ
แล้วสนุกใครวะ
กูโหวต
แล้วใครโหวตแมนยูวะเนี่ย
เอาเฮียแม่งโหวตกูไอสัตว์ใครโหวตกู เดี๋ยวกูจะไปไอสัตว์เนี่ย
พี่แบงค์ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้แบงค์มาเจ๊เห็น
เจอตรงไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่มันที่มันเป็นไอ้
เชี่ย
ไอ้ตัวใบพัดเลื่อนสีเหลืองๆนั่นน่ะ รู้จักปะไอ้ที่ว่ามันจะให้ขึ้นไปแล้วมันจะข้ามไปอีกฝั่งอะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
นั่นแหละ เจอศพไอ้แบงค์อยู่
หรือว่าพี่ตี้เป็น
ว่าไปเลยละ แต่ตะกี้แต่ตะกี้ไอ้อย่างอะอะไรนี่อะไรนี่ผ่านไปน่ะเดินผ่านไปทางนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ พี่แหละแต่ว่าตรงนั้นมันก็มีท่อนะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าพี่เออกระโดดท่อไปหรือเปล่า
คือตอนเนี้ย
อะไรนี่แน่นอน
ไม่ กระโดดท่อไป
พี่เดาอะพี่แบบประมวลหลักฐานมาแล้วอะต้องเป็นอะไรนี่แน่
อะไรนี่แน่
ใช่ไหมตี้เชื่อกูตี้
ๆหาหาเจือ
ไปโหวตอะไรนี่เลย
มา
โอ้ย
คือตอนเนี้ย
ด้วยแดนว่าไอ้เหี้ย
กูเฮียแล้วกูคนดี ไม่ใช่อะไร
มันต้อง
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห
ไอ้เลวไอ้เหี้ยไอ้เลวไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้เลวไอ้ชั่วไอ้ชั่วไอ้ชั่ว ตัวด่าง